สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า กราบทักทายสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ทางต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้า สาวแพรคนโก้สุริโยบ้านตา มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเด้อจ้า ทุกคน มื้อนี้กะน้องแพรมีเรื่องราวดีๆ เนาะ ที่จะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเด้อจ้าเด้อ ว่าสิเป็นเรื่องราวอิหยังแหน่มื้อนี้ บอกเลยนะ เป็นเรื่องราวที่ดีใจ และกะรู้สึกแบบภูมิใจ และกะรู้สึกแบบชื่นชมแหละ คือเก่าคือเดิมนะทุกคนเนาะ เรื่องที่น้องแพรสิเล่าไปนี่กะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เลยแหละ สำหรับคนลาวหรือว่าแรงงานลาวที่มีความรู้สึกดีๆ ให้กับประเทศไทยอยู่แล้วว่าซั่นซะเนาะ โดยเฉพาะตัวน้องแพรเองนะทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปชมไปฟังกันกะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะทุกคน และพิเศษที่สุดก็อย่าลืมกดกระดิ่งและซอยสนับสนุนน้องแพรวา โดยการเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อเนาะ ทุกคนนะ คือเนาะ น้องแพรวานั่นได้ถามเนาะ พี่เพิ่นคนหนึ่งที่แบบว่าถามไว้เรื่องนานแล้วแหละ เรื่องงานเรื่องการเนาะ และบัดนี้หั้นเพิ่นก็ยังแบบว่า ยังมอบโอกาสดีๆ ให้คือเก่าคือเดิมทุกคน สาวแพรแบบเอาแบบประสบการณ์จริงก็แล้วกันเนาะ ในคำว่าให้โอกาส คือคนไทยนี่ทุกคน ถามว่าเป็นหยังเวลาที่คนลาวเดือดร้อน หรือว่ามีปัญหา หรือว่าแบบต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการที่แบบว่ามีเงิน มีทอง หรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นหยังคือต้องคิดเห็นคนไทยทุกคน บอกเลยเด้อ บอกเลยทุกคน บอกเลยนะที่ถ้าคนลาวที่เป็นคนลาวแท้ๆ นะ แบบว่าเป็นคนลาวที่แบบว่าชีวิตติดดิน ทำมาหากิน แบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน หรือว่าหาเช้ากินค่ำ ที่บ่แม่นเป็น คนรวยแหละ บ่แม่นเป็นนักธุรกิจอิหยังต่างๆ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าประชาชนธรรมดาทั่วไปเนาะ คือกันกับสาวแพรนี่ เพิ่นจะมีความรู้สึกดีต่อคนไทย และกะชื่นชม และกะฮัก และกะคิดว่าคนไทยนี่คือผู้ที่ประเสริฐ พึ่งพาอาศัยได้ประเทศไทยเนาะทุกคน อันนี้คือในความคิดของสาวแพร อย่างเช่น อิหยังก็แล้วแต่ คิดเบิ่งทุกคน ขนาดง่ายๆ เลย ช่วงเศรษฐกิจแบบข้าวของเครื่องใช้แพงเนาะ ทั้งที่เป็นหยังคนลาวคือต้องแห่มาซื้อของอยู่ในประเทศไทย และคนลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนี่ต้องซื้อสินค้าจากไทยส่งไปให้ลาว ทั้งที่เฮาไปซื้ออยู่ลาวก็ได้ เฮาบ่ต้องเสียค่าส่ง บ่ต้องเสียค่าฝาก บ่ต้องเสียค่าขนค่าหยังทุกคน เป็นหยังเฮาคือบ่นิยมซื้ออยู่ฝั่งลาวเลย ทั้งที่ไล่เฉลี่ยแล้วมันก็แตกต่างกัน แต่พอเพิ่นคิดว่าสินค้าในไทยนี่มันดีอยู่แล้ว และถ้าเฮาสิเสียเงินหลายจั่งใดมันก็แพงอยู่แล้วทุกคน เฮาก็เอาแบบโตมันดีไปเลย แล้วก็โตแบบสดแบบใหม่อิหยังไปเลยเนาะทุกคน โดยที่บ่จำเป็นต้องเฮาให้คนอื่นน่ะส่งออก และเฮาไปซื้อเอาเนาะทุกคน เฮาซื้อดีกว่า นี่เพิ่นก็คือเว้าง่ายๆ คือคนลาวนี่ เพิ่นให้ความสำคัญกับคนไทยหลายเนาะทุกคน และสิ่งที่น้องแพรอยากจะมาเว้ามาขอบคุณเนาะ ก็คือเรื่องการที่แบบว่าคนไทยท่านหนึ่งเนาะ บุคคลท่านหนึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นให้โอกาสทุกคน พอดีว่าน้องในบ้านของสาวแพรเนาะทุกคน และก็น้องสาวของสาวแพร เนื่องจากว่าสมัยนี้ทุกคนก็อาจจะเห็นเนาะ การแบบว่าเฮ็ดไร่ไถนา หรือว่าการแบบว่าการอยู่การกิน การใช้ชีวิตอิหยังต่างๆ นี่มันก็แพงไปเบิดเนาะ ถ้าเฮาจะฮ่ำจะเฮียนต่อไปมันก็คือจะบ่ไหว เฮาก็เลยจำเป็นต้องขึ้นมาทำงาน แต่คือขึ้นมาทำงานนี่นะ จะมีบ่อนหนึ่งเนาะ พี่น้องคนไทยทุกคน บ่อนหนึ่งที่เพิ่นสนใจอยากได้คนงานนะทุกคน คือเพิ่นก็บอกให้น้องแพรนี่หาให้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ หาให้แหน่ หาให้อ้ายแหน่ จั่งซั้นซี้เนาะทุกคน เพิ่นก็ถาม และผ่านไปเป็นเวลาที่นานมากๆ ทุกคน เดือนกว่าละ เป็นเวลาเป็นเดือนนะ สาวแพรก็คิดว่าเพิ่นอาจจะบ่รอเนาะ เพิ่นอาจจะบ่ท่า เพิ่นอาจจะเอาคนใหม่ หรือว่ามีบ่อนอื่นที่เพิ่นต้องการเนาะทุกคน สาวแพรก็เลยแบบจะบ่ค่อยได้ใส่ใจปานใด จนผ่านไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าทุกคนก็อาจจะเห็นอยู่แล้วเนาะ ว่าเวลาที่เฮ็ดบัตรมันยาก จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งทุกคน บ่แม่นสักพักเลย นานมากๆเลย เป็นเดือน สาวแพรจึงได้ถามเพิ่นว่า พี่ยังต้องการคนบ่ เพิ่นก็บอกว่า พี่ยังต้องการคือเก่า พี่ยังถ้าอยู่ น้องแพรหาให้ได้บ่ อิหยังประมาณนี้ สาวแพรก็เลยแบบ คือแบบซึ้งในน้ำใจของเพิ่นนะทุกคน ที่เพิ่นยังถ้า เพิ่นยังคอย เพิ่นยังถ้า ทั้งที่แบบว่ามีข่าวอิหยังต่างๆเนาะ ต่างๆนานา ที่แบบว่าคนลาวขี้คร้าน จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ขยัน บ่มีความอดทน บ่กระตือรือร้น อิหยังประมาณนี้นะทุกคนเนาะ แบบว่าแบบบ่มีความแบบว่ากระตือรือร้น บ่มีความอดทน บ่มีความมานะบุกบั่นอิหยังต่างๆเนาะทุกคน บ่อยากได้อิหยังต่างๆเนาะ ทั้งที่เห็นข่าวแบบหลายๆ และพอเวลานักท่องเที่ยวไปเที่ยวก็บอกว่าบ่ให้เกียรติจั่งซั้นจั่งซี้ เอาเปรียบอิหยังต่างๆทุกคน เพิ่นก็ยังบ่สนใจ เพิ่นก็ยังเลือกที่จะรับแรงงานลาว หรือว่าคนลาวเข้าทำงานคือเก่า พอสาวแพรเห็นสิ่งนี้นะทุกคน เห็นสิ่งที่เพิ่นแชทมาถามตลอด เพิ่นโดนๆเทื่อเพิ่นจะแชทเนาะ มาเนาะว่า เป็นจั่งใดน้องๆ ยังมีน้องๆอยากมาเฮ็ดงานบ่ เพิ่นเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์อิหยังแล้วหรือยัง มันก็เลยเฮ็ดให้สาวแพรตื้นตัน และก็ภาคภูมิใจมาก สาวแพรก็เลยต้องจำเป็นกระตือรือร้นทุกคน ดิ้นรนหาผู้ซ่อยมาให้เพิ่นเนาะทุกคน ก็เลยแบบมันรู้สึกแบบดีนะทุกคน ในเมื่อเพิ่นให้โอกาส เพิ่นให้ความไว้วางใจ เพิ่นให้ความแบบว่าไว้วางใจที่จะให้เฮาหาคนให้หั้นทุกคน สาวแพรก็เลยบ่จำเป็นต้องเอาคนอื่นไปนะ <laughs> สาวแพรก็เลยยัดเยียดนะ ใช้คำว่ายัดเยียด เอาน้องสาวของตัวเอง หลานสาว หลานชาย ไปอยู่นำเพิ่นเลยทุกคนเนาะ เพราะว่าสาวแพรคิดว่ากานที่เพิ่นให้โอกาสเฮาและเพิ่นรอเฮาได้ขนาดเนี้ย สาวแพรก็เชื่อว่าเพิ่นต้องเป็นคนดีคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ในเมื่อเพิ่นเป็นคนดีคนหนึ่ง เฮาก็ต้องแบบว่าเอาคนที่เฮาสามารถเชื่อใจ ไว้วางใจได้เนาะทุกคน ไปให้เพิ่น ไปอยู่นำเพิ่นก็แล้วกันเนาะ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่สาวแพรอยากจะเล่าทุกคนเนาะ ที่สาวแพรอยากจะออกมาเล่า อยากจะออกมาเว้าทุกคน อยากจะออกมาแชร์ เพราะว่าที่จริงอะ ถามว่ามีน้องๆหลายคนบ่ที่อยากมานะทุกคน หลายมากๆเลยแหละ หลายคนขนาดเลยที่อยากมาทำงานในประเทศไทยเนาะ ในเมืองไทย แต่ว่าปัญหามันก็คือถ้าบัตรนี่แหละทุกคน ถ้าบัตรบ้านสาวแพรนี่คือดนขนาดเลย ดนแฮง และกะบางคนก็จะบอกว่า อิหยังคือดนแท้ เฮ็ดอยู่ไทยมันบ่ได้ดนเลย บ่พออาทิตย์หนึ่งหรือ 4-5 วันก็ได้แหละ ทั้งที่เสียเงิน 6-7 พัน 8-9 พัน เป็นหมื่นขนาดนั้น คือ มันอาจจะแม่นเนาะ สำหรับประเทศไทย อันนี้คือบ่ได้เว้าว่าให้คนไทยนะ มันบ่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยทุกคน มันเกี่ยวกับทางบ้านของสาวแพรเอง บ้านสาวแพรมันอาจจะไปอยู่บ้านนอก แล้วก็บวกกับหน้าฝนนำเนาะ การไปมามันก็ยากลำบากทุกคน มันก็บ่ได้เกี่ยวกันดอกเนาะ คิดว่านะ อันนี้คือคิดในทางที่ดี เฮาต้องคิดในทางที่ดีไว้ก่อน หากเฮาคิดในทางที่ดี เดี๋ยวสิ่งดีๆ มันก็สิมาเองเนาะ <laughs> นี่ล่ะทุกคน ก็เลยเป็นเรื่องราวประสบการณ์ดีๆ เนาะ กะมีหลาย บัดนี้ก็คือเพิ่นได้มา เพิ่นก็เลยตัดสินใจที่จะมาทุกคน กะได้คุยกันหยังเรียบร้อย กะสาวแพรก็เลยอยากจะมาขอชื่นชม มาขอขอบคุณเนาะ ขอบใจในการที่ให้โอกาสเนาะ ถึงสิมีเรื่องราวที่แบบว่าคนลาวเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ผู้บางคนก็บอกว่าบ่ฮับดอกแรงงานลาว บ่ขยัน ขี้คร้านเนาะ ขี้คร้าน ขี้คร้านยังบ่พอ ยังบ่ฮู้จักความ บ่มีมารยาทอิหยังต่างๆ เนาะทุกคน เพิ่นก็เว้าหลาย แต่สาวแพรเชื่อเลยว่า 100 ทั้ง 100 คนไทยนะทุกคน ถ้าเป็นคนไทย สาวแพรเชื่อแล้วก็สาวแพรก็ดีใจ เพิ่นจะฮักและก็ห่วงใยคนลาวที่สุดทุกคนเนาะ เพราะว่าเนื่องจากการสื่อสาร การเว้าจากันฮู้เรื่อง การเข้าใจกัน และการที่แบบว่ามันเป็นอิหยังที่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน ถึงเฮาสิมีปัญหาอิหยังก็แล้วแต่ ถ้าในการสื่อสาร การเจรจา การเว้าจากันที่เข้าใจฮู้เรื่อง สาวแพรเชื่อว่าทุกปัญหามันจะมีทางออก ทุกการที่บ่เข้าใจ ทุกสถานการณ์ ทุกอารมณ์ ทุกการกระทำที่เฮาบ่เข้าใจกัน ถ้าเฮาใช้การสื่อสารและเจรจา ทุกอย่างมันก็จะดีเบิดเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนไทยให้ความสนใจ แล้วก็ให้ความแบบว่าเอ็นดูเมตตาคนลาวเนาะทุกคนเนาะ กะประมาณนี้แหละเนาะทุกคน สาวแพรกะสิเว้าประมาณนี้แหละ ก่อนจะจบคลิปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังแฮงใจให้สาวแพรเด้อจ้าเด้อ น้องแพรวาก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้น้องแพรนำเด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ